ผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารแปรรูปกลุ่มขนมหวานไทย เผยครึ่งปีแรกยอดขายลดลงถึง 20% เตรียมปรับตัวหันไปขยายตลาดเพื่อส่งออกต่างประเทศแทน โดยขนมหวานไทยที่แปรรูปจากผลไม้ไทยอย่างสละลอยแก้ว และผลไม้ไทยอื่นๆ ยังมีโอกาสขยายตลาดไปยังสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป นิวซีแลนด์ และประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ได้ ด้านกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.เตรียมสนับสนุนผู้ประกอบการไทยออกไปเปิดตลาดใหม่ๆ อาทิอาเซียนและจีน พร้อมผลักดันผู้ประกอบการให้เข้าร่วมงานแสดงสินค้าอาหารในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างยอดขายและให้สินค้าเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น